โอ้โหวันนี้มาดูไม้สวยๆไม้งามๆไม้มงคลฮะที่ชื่อว่า ออมนาคฮะก็เป็นไม้ตระกูลออมทั้งหลายนะ ออมเงินออมทองออมเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่เหมาะสำหรับการปลูกในอาคาร
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับวันนี้น้าเล็กก็มาที่ร้านคุณโน้ตฮะมาไม่ทันอะไรละไม้หมดแล้วมาช้าทุกทีเลยก็เหลืออยู่ต้นออมนาคเนี่ยฮะนะตระกูลไม้มงคลตระกูลออมทั้งหลายออมเงินออมทองนะ ออมเพชรอะไรเงี้ยนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ใบสวยงามนะ เนี่ย ที่ชื่อออมนาคก็อาจจะมาจาก สีของใบเขามันคล้ายๆใบนาคอ่ะสีนาคอ่ะนะ หรือบางคนก็อาจจะเรียกว่าออมชมพูนะ ก็มีเหมือนกันฮะนะ ก็ถือว่าเป็นไม้เลี้ยงง่ายนะ ร้านคุณโน้ตขายอยู่ที่กระถางละ50 บาทเท่านั้นเองเนี่ย ตอนนี้เหลืออยู่2กระถางเขาบอกว่าวันนี้เอามาเป็น10เหลือ2กระถางขายดีฮะ นะ น้าเล็กก็มาไม่ทันด้วยไม่เห็นด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ใบสวยนะเหมือนพวกตระกูลพวก เงินไหลมาฮะนะเนี่ยคล้ายๆอย่างนั้นแหละ มันคล้ายๆรูปหัวใจใบเรียวๆเนี่ย น่ารักฮะน่าเลี้ยงนะก็ ถือว่าตั้งในโต๊ะที่ทำงานเนี่ยก็โอเคเลยเป็นไม้ฟอกอากาศไม้ประดับไม้มงคล โอ้โห พูดไปก็ไม่หมดฮะเยอะแยะเลยคุณสมบัติของเขาเนี่ย วันนี้ก็พามาชมแค่นี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ